เอาจนได้ครับผม <laughs> ร่องน้ำมันเป็นร่องนะเห็นมันขยับอยู่2 ที 3 ทีนะครับก็ตีตกปุ๊บก็ลากช้าๆมา ซัดเลย กัดปุ๊บโดดเลยครับ กบยางแก้คันจิ๋ว ซัดเข้าไปครับเนี่ยครับ เต็มปากอายาเลยฝากไว้ด้วยนะครับกบยางแก้คันจิ๋วนะครับก็ เล่นตามคลองน้ำน้อยๆเนาะเห็นมีตัวขยับก็กัด โอเคครับผมอีก1แต้ม2แต้มแล้วลมแรงมาก อากาศดีแต่ลมแรงแต่ปลาก็กัดอยู่นะครับ สุดยอดมากครับ